ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
เปิดบ้านไมค์ ภัทรเดช ซึ่งก่อนหน้านี้รายการที่นี่หมอชิดก็เคยพามาบุกบ้านครั้งแรก โดยบ้านหลังนี้ของหนุ่มไมค์นั้นเปิดเป็นร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า ซึ่งหนุ่มไมค์เล่าว่าเป็นบ้านเกิดของเขาเลยทีเดียว คุณพ่อเป็นคนจีน คุณแม่เป็นคนขอนแก่น ห้องนอนมีห้องเดียว เวลากลับมาที่ขอนแก่นก็จะนอนรวมกับพ่อแม่ในห้องเดียวกัน เป็นบ้านของปู่ย่าอีกทีสืบทอดต่อกันมา เมื่อก่อนขายอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์ ปัจจุบันหันมาขายเครื่องใช้ไฟฟ้า ซึ่งหนุ่มไมค์ก็เคยเผยว่าเป้าหมายใหญ่ในชีวิตผมตอนนี้คือให้พ่อแม่สบายก่อน ค่อยคิดเรื่องอื่น ตอนนี้มีหลานแล้วอยากส่งหลานเรียน อยากให้แม่มีความสุข อยากมีบ้านหลังใหม่ ความฝันของผมแค่มีเงินแล้วพาท่านไปเที่ยวให้เยอะที่สุด แค่นั้นเอง นั่นเองล่ะค่ะ